น้ำไหลนิ่ง ที่นิ่งคือความสงบ คือจิตที่สงบตั้งมั่นอยู่กับรู้ ที่ไหลคืออารมณ์ คือความไม่สงบ จึงเรียกว่า สงบอยู่ท่ามกลางความไม่สงบ และความสงบนั้นก็ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับความไม่สงบ ต่างคนต่างอยู่ ไม่เกี่ยวข้องกัน ที่ไหลก็ปล่อยให้มันไหล ที่นิ่งก็ปล่อยให้มันนิ่ง หยุดอยู่แค่รู้แค่นั้น หลวงปู่ชาจึงเรียกว่าน้ำไหลนิ่ง พูดถึงน้ำไหลนิ่ง ก็มีแต่อริยบุคคลเท่านั้น นี่คือคำสอนของครูบาอาจารย์ที่ถูกต้อง ครูบาอาจารย์สอนอย่างนี้เพียงนี้ พระพุทธเจ้าก็สอนอย่างนี้เพียงนี้ เลยกว่านี้ไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้า